สวัสดีครับ ครูพักลักจำ by PingPong นะครับผม ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับผมห่างหายกันไปนานนะครับ ลืมกันไปหรือยังครับผมการเดินสายบนเพลทนะครับผมวันนี้ก็มือใหม่หลายท่านก็เข้ามากันเรื่อยๆอยู่แล้วเนาะ ก็เดี๋ยว up to date กันแล้วกันนะครับ เกี่ยวกับการเดินสายนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเพจแบบว่ามีสวิตช์ VIP นะครับ เปิดปิดเนาะมีจอดิจิตอล <coughs> แล้วก็ไฟที่เพลทนะครับผมนี่นะฮะ ดี ซี Charge เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็อันนี้มีเพิ่มเติมคือตัว อ่า ตัว รีเลย์นะครับผมรีเลย์นะฮะ รีเลย์มีใส่ใส่เพื่ออะไรนะครับ ก็เราใช้สวิตช์ VIP เนาะสวิตช์ VIP เนี่ยมันรับกระแสได้ต่ำนะครับ ก็เอามาใช้เพื่อที่จะป้องกันตัวสวิตช์มันค้างนะครับผมนะฮะ ก็ VIP มันก็มีทั้ง ห้า ขาแล้วก็ สี่ ขานะครับผม อ่า สี่ขาอย่างนี้นะครับ ก็คือหลักการทำงานมันก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเราตัดขานี้ออกนะครับ ของสวิตช์ห้าขานะครับ ก็จะมีสี่ขาเห็นไหมฮะแบบนี้นะครับ ก็จะเหมือนกันกับตัวสี่ขาตัวเล็กตัวนี้นะครับ มี ขา on ใช้งานจะอยู่ตรงข้ามกันนะครับ แล้วก็ บวกลบ ที่มันเขียนไว้เนี่ย ก็คือไฟแสงสว่างที่ตัวมันนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับผม ถ้าเอาตัดขานี้ออกนะครับ ก็คือค่าตรงข้ามกันก็คือก็คือค่าใช้งานนะครับ แล้วก็ตรงข้ามอ่าอีกฝั่งหนึ่งก็คือเป็น บวกลบไฟแสงสว่างตัวมันนะครับ โอเคนะครับ <coughs> เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการเดินสายเลยครับ เริ่มต้นก็คือเดี๋ยวเอา ดี ซี นะครับผมขั้วบวกนะครับผมชุด ดี ซี จาก ดี ซี ชาร์จนะครับ จาก ดี ซี ชาร์จขั้วบวกนะครับ วิ่งมานะครับผม เข้าที่ตัว สวิตช์ VIP ฝั่งที่รอใช้งานนะครับผมตรงนี้นะฮะ แล้วก็เอาเข้าที่รีเลย์ฝั่งรอใช้งานเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือไฟมารอทั้งคู่นะครับผมไฟมารอทั้งคู่นะฮะ โอเคครับผมงั้นไปทำกันนะครับ โอเคครับผมนี่นะครับอันดับแรกก็คือ จาก ดี ซี ขั้วบวกนะครับผมวิ่งมานะครับวิ่งมานะครับผมเข้าที่สวิตช์ฝั่งรอนะครับผมใช้งานพอกดปุ๊บมันก็จะเด้งมาฝั่งตรงนี้ ขากลางนะครับมันเด้งมาที่ขากลางนะครับ ขานี้นะฮะตัดออกได้เลยนะครับ เราไม่ใช้งานแน่ตัดทิ้งไปเลยจะได้ไม่งง แล้วก็วิ่งมาขานี้ปุ๊บนะฮะ ส่วนอีกอีกเส้นหนึ่งนะครับก็คือวิ่งมาคู่กันเนาะผมก็จะเอาจำมาจากตัวนี้นะครับ ก็คือมาจาก ดี ซี เหมือนกันนะฮะ ก็เข้าที่มาฝั่งขารอเพื่อเอาไปใช้งานของรีเลย์นะครับผมเป็นขั้วบวกเนาะ นี่นะฮะ โอเคครับผม ต่อไปนะครับ ต่อไปเนี่ยเราก็จะทำการ ดึงสายที่เป็น on ขั้วบวกนะครับ ก็มาเข้าที่ รีเลย์หนึ่งขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นขาแปดหกหรือแปดห้านะครับผมขาด้านข้างนะครับขาด้านข้างนะครับ ก็คือขาที่เอาบวกลบเข้าได้คือเป็นขาคอยนะครับผม ขาคอยคอยนี่คือขดลวดนะครับ คอยขดลวดนะครับผมอ่าแบบนี้ฮะขาใดก็ได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะวิ่งมา on มาปุ๊บ วิ่งมาแล้วก็มาเข้าขา ฝั่งนี้นะครับผมฝั่งนี้แทนเพราะมันใกล้ดีนะครับโอเคไปกันครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการนะฮะ พอสวิตช์ฝั่งนี้นะครับผมมันกด on ปุ๊บมันก็จะเด้งมาครับมาฝั่งนี้นะฮะเด้งครับฝั่งนี้ผมก็วิ่งมาครับปุ๊บมาเข้าขา หนึ่งขาของอ่าขดลวดคอยนะครับของของรีเลย์นะฮะ ถ้าเป็นขั้วบวกเนาะตัวนี้เป็นขั้วบวกนะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมก็จะจำนะครับผมที่ฝั่ง on นะฮะผมก็จะจำมาขาด้านข้างหนึ่งข้างนะครับของตัวสวิตช์ VIP ครับเพื่อที่จะเป็นไฟเลี้ยงไฟบวกนะครับผมให้ไฟแสงสว่างของตัวมันเองนะครับ เนี่ยพอกดปุ๊บนะครับไฟก็จะวิ่งมานี่เข้าที่รีเลย์ด้วย แล้วก็เข้าที่ขาอีกขาหนึ่งตัวมันด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นไฟขั้วลบแล้วนะครับ <coughs> ไฟขั้วลบนะฮะเราก็จะมาจาก ดี ซี ลบเลยนะครับ วิ่งมานะครับ หนึ่งขาก็เข้าที่สวิตช์ VIP เพื่อให้มันครบวงจรใช่ไหมครับเป็นขั้วบวกขั้วลบนะฮะพอเรากดไฟก็จะติดได้ แล้วก็อีกหนึ่งขาผมก็จะจำมาเข้าที่ตัวรีเลย์เพื่อให้รีเลย์มันทำงานครบวงจรเช่นเดียวกันก็คือมีบวกมีลบคอยก็จะทำงานโอเคไหมครับงั้นไปต่อครับผม นี่นะครับขั้วลบก็มาแล้วนะครับ ก็คือจาก ดี ซี ขั้วลบนะครับ วิ่งมาปุ๊บมาเข้าที่ขาลบ อ่าของตัวสวิตช์ VIP นะครับผม ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นบวกนะฮะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งครับเส้นนึงนะครับผมคือเส้นลบนะครับ ก็มาเข้าที่รีเลย์ นี่นะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งขั้วลบนะครับ เพราะว่าฝั่งนี้เราใส่ขั้วบวกแล้วเนาะค่าคอยขดลวดนะครับ ผมของรีเลย์นะครับ พอเรากดปุ๊บมันจะมีแสงดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแล้วนะครับ แล้วก็ไฟ ของตัวสวิตช์ VIP จะต้องติดแล้วนะครับ มา test กันนะครับ ดูนะฮะ นี่นะครับผมไฟติดแล้วนะครับ นะถ้ามีเสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก มันทำงานแล้วนะครับ ต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราก็ทำการแยกให้จอมันติดนะครับ จอก็เสียบสายไปเลยครับผม นี่นะฮะ แล้วก็ เอาตัวสายมันนะครับ ไปวัดก็คือ พอเรากด on เนาะไฟมันถึงจะติดนะครับ ก็คือขานี้นะครับผมขาด้านนี้นะครับ ขาที่เรากด on ขึ้นมานะครับ ไฟก็จะติดนะครับ ก็คือเราเอาขั้วบวกมาใส่ตรงนี้ขั้วลบก็มาจำเข้านี้เลยครับ เนี่ยก็เดินสายให้สวยๆเลยนะครับ โอเค ไปต่อครับ นี่นะครับ ผมก็เอาสายจากจอวัดแบตดิจิตอลเนี่ยครับขั้วลบก็เข้าลบ บวกก็เข้าบวกฝั่งที่สวิตช์ on มานะครับผมนะมา test กันนะครับ ว่าเลขมันขึ้นไหมปึ๊บ เปิดไฟต้องติดจอต้องติดนะครับ หนึ่ง สอง สาม โอเค ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า โอเคนะครับ ต่อเนื่องเลยนะครับ ต่อเนื่องก็คือ ต่อไปนะครับ เราจะทำให้ อ่า ไฟ แอล อี ดี ติดนะครับ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวของขอย้อนไปนิดหนึ่งก็คือ เดี๋ยวเราจะเอาคู่นี้นะครับ คู่นี้คือคู่ขาไฟใช้งานนะครับ ผมก็คือเป็น มันจะวิ่งไปที่ขากลาง แล้วก็ขานี้ ขานี้ด้วยนะครับ แต่เราใช้ขาใดขาหนึ่งนะครับผม ก็ผมจะใช้เป็นขากลางแล้วกันเนาะ แล้วก็ขั้วลบคู่นี้นะครับ พอเรา on ปุ๊บเนี่ย ไฟมันจะมาที่คู่นี้นะครับผม เดี๋ยวเทให้ดูนะครับ on นะครับ นี่ผมกด on เนาะ ปึ๊ก แล้วก็เดี๋ยววัดไฟให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปต่อสายทีหลังนะครับ ก็คือไฟมันจะมาคู่นี้นะครับผม ดูนะฮะ ไฟต้อง ยี่สิบ โวลต์นะครับ อ่า นี่ฮะ เห็นไหมครับ ไฟขึ้นแล้วนะครับ ยี่สิบ โวลต์ ถ้าเราปิดปุ๊บไฟจะไม่มานะครับ ปิดแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ ไม่มีไฟมานะครับผม โอเคนะครับ ไป งั้นเราก็ไปเดินสายทำให้ไฟที่เพจมันติดกันนะครับ ไฟที่เพจนะครับผม ก็ แอล อี ดี นะครับ เราติดไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ รอบๆไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ก็มีสายขั้วบวกขั้วลบของไฟนะครับผม ตรงนี้นะครับ แล้วก็เราก็ทำการเดินสายขั้วบวกนะครับ มาเข้าที่สวิตช์ฝั่งรอใช้งานนะครับผม ด้านใดก็ได้นะครับ ที่มันเขียนว่า เอ็น โอ เอ็น โอ เนี่ยนะครับผม นะฮะ แล้วก็ขั้ว อ่า ขั้วลบ เดี๋ยวเราเอาไปเข้าที่ฝั่งขั้วลบนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มเดินแล้วผมอาจจะมา จะมาอธิบายรอบสุดท้ายเลยนะครับผม โอเคนะครับโอเค นี่นะครับ สวิตช์ตัวเล็ก VIP ตัวนี้นะครับ มีสี่ขานะครับผม ขั้วบวกนะครับ แล้วก็เอามาเข้าที่ฝั่ง เอ็น โอ หนึ่งฝั่งนะครับผม เนี่ยนะฮะ ก็คือฝั่งรอนะครับ ฝั่งรอใช้งาน พอเรากด on ปุ๊บ ไฟก็จะวิ่งมาฝั่งที่ เอ็น โอ อีกฝั่งหนึ่งนะครับผม เพื่อเอาไปใช้งานนะครับ ก็คือฝั่งนี้ ส่วนฝั่งนี้พอใช้งานปุ๊บ ผมก็จะจ้ำเข้าที่เป็นเขียนว่าขั้วบวกตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ไฟแสงสว่างมันทำงานนะครับ ในส่วนของขั้วลบนะครับ ผมก็มาจาก ดี ซี ขั้วลบนะครับ วิ่งมาปุ๊บ มาเข้าที่ขั้วลบเลยนะครับ ทางนั้นทางนี้นะครับ ผมใช้ไฟ ยี่สิบ โวลต์ ยี่สิบเอ็ด โวลต์ ยี่สิบสอง โวลต์ ยี่สิบสาม โวลต์ แล้วก็ไฟ แอล อี ดี ตัวนี้ครับ มันรับไฟได้ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ เท่านั้นนะครับผม ถ้าเกินจากนี้ไม่ได้นะครับ หรือว่าถ้าต่ำถึง สิบสอง โวลต์เนี่ย ก็จะต้องใช้ อ่า แรงจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์นะครับผม ก็คือตัวนี้ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ รีเลย์ก็ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับผม โอเคนะครับ สุดท้ายแล้วนะฮะ ก็เหลือไฟคู่นี้นะครับผมที่เป็น <laughs> ที่เป็นของไฟ แอล อี ดี นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาจ้ำเข้าตรงนี้นะครับผมที่เป็นฝั่งขา on แล้วก็ขั้วลบตรงนี้นะครับ สีแดงจะเป็นขั้วบวกนะครับผมของ แอล อี ดี นะครับ ก็ฉีกสายเลยครับ เดี๋ยวจะมาจ้ำเข้าตรงนี้นี่นะครับผมตรงนี้ แล้วก็ขั้วลบก็เข้าลบเลยนะครับ โอเค ไปต่อครับ โอเค นี่นะครับผมขั้วลบก็เข้าลบนะฮะขั้วบวกก็เข้าที่บวกฝั่งนี้ฝั่ง on นะครับ อย่าไปต่อฝั่งนี้นะ ถ้าต่อฝั่งนี้คือไฟมันติดเลยนะครับ เพราะว่ามันมาจาก ดี ซี เลยนะครับ มา test กันนะครับผม เนี่ยครบแล้วครบวงจรแล้วนะครับ ก็คือเปิดแล้วไฟตัวนี้ต้องติดด้วยนะครับผม อันนี้คือผมสามารถเปิดปิดไฟโดยที่ไม่ต้องเปิดสวิตช์หลักเลยนะครับ ดูนะฮะ หนึ่ง สอง สาม ตึม นี่ครับผม ไฟสีเขียวสวยงามนะครับ ตัวนี้ก็ส่วนของตัวนี้ก็คือติดปกตินะครับ อ่า อันนี้คือการเดินวงจรแบบหลักๆนะครับผมที่ผมเอามาสอนเพื่อนนะครับ ในต่อไปนะฮะ ก็คือเราจะต่อสายคู่นี้นะครับผม เพื่อเอาไปใช้งานนะครับผม แล้วก็คู่นี้ คู่นี้จาก ดี ซี นะครับ เพื่อเอาไปต่อแบตเตอรี่นะครับผม หลายๆท่านชอบถามว่าแล้วแบตเตอรี่ต่อตรงไหน ก็ต่อตรงนี้แหละครับ ต่อเข้าบวกลบตรงนี้เลยนะฮะ ถ้าใครดูจนจบก็จะรู้นะครับว่าต่อตรงไหนนะฮะ ก็คือก็ต่อบวกต่อลบออกไปแล้วก็เอาเสียบกับแบตเตอรี่นะครับผม เอาไปใช้งาน แล้วก็เราก็ชาร์จเสียบชาร์จเข้ามา มันก็เข้าตรงกับแบตเตอรี่เลยนะครับ ส่วนคู่นี้ คู่นี้นะครับผมก็คือต่อออกไปเพื่อเอาไปเข้ากับแอมนะครับผม ต่อเข้าแอมนะครับ หรือว่าใครจะเอาเข้า step up ก่อน ก็คือเอาไปต่อจากตรงนี้ครับผม เข้า step up แล้วก็ไปเข้าแอมนะครับ โอเคนะฮะ ก็ผมคิดว่าประมาณนี้ครับผมก็คือ basic ในการเดินสายนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ส่วนไอตัว เอ ยู เอ็กซ์ ก็ต่อปกตินะครับผม ซ้ายขวาขาขาสั้นๆเนี่ยก็จะเป็น L กับ R ตรงกลางก็คือเป็น ground นะครับ ก็เอาไปเสียบกับ อ่ะ ต่อกับตัวนี้อีกทีหนึ่งแล้วก็ไปเสียบกับแอมนะครับผม โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะในการเดินสายนะครับผม นะฮะ ก็เช่นเดิมนะครับผม ที่ผมใส่สวิตช์ VIP ผมจะต้องใส่รีเลย์เพื่อป้องกันสวิตช์มันค้าง แอมมันทำงานเยอะ ดึงกระแสเยอะ ทำให้สวิตช์มันค้างได้นะครับ เพื่อนๆหลายท่านก็สอบถามกันเข้ามาว่าใส่เพื่ออะไรนะครับผม โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ใครมีข้อสงสัยยังไงก็คอมเมนต์หรือสอบถามกันมานะครับผม ทักทายมาที่เพจ Facebook นะครับผม ครูพักลักจำ by ปิงปองนะครับผม หลักๆเลยนะ ทักมาที่ทางเพจ Facebook นะครับ TikTok ก็มีนะครับผม แพลตฟอร์ม TikTok Facebook YouTube นะครับผม ส่วนใหญ่เนี่ยอยากให้เพื่อนๆทักมาที่ Facebook นะครับ เพราะว่า TikTok ผมเข้าไปอัปโหลดคลิป แต่ว่าในการคอมเมนต์ในการตอบคำถามเนี่ย ผมอาจจะไม่ได้ทั่วถึงนะครับผม เพราะว่าตอบเองทำเองนะครับ ไม่มีแอดมินมาตอบให้นะครับผม โอเคครับผม สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณมากๆเลยครับที่ดูจนจบคลิปนี้ผมหวังว่าเพื่อนๆมาดูแล้วก็ทำความเข้าใจนะครับผม แล้วก็เอาไปใช้งานให้เกิดประโยชน์สูงสุดสำหรับตัวเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่ ว่าผมจะมาแชร์จะมาโชว์หรือว่าจะมาสอนอะไรนะครับผม โอเคครับผม บ๊ายบาย แล้วเจอกันครับ